บิลกินนะครับกับ PP ด้วยรับงานพรีเซนเตอร์คู่กันให้กับแบรนด์ใหญ่ๆ หลายๆแบรนด์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น AIS เองก็ดี ไม่นานมานี้ก็มี The Pizza Company นะครับแล้วก็ค่าตัวของน้องๆ 2 คนนี้ก็ 7 หลักเลยนะครับทีนี้เราย้อนกันไปดูสักหน่อยละกันนะครับว่าบิลกินครับพุทธิพงศ์อัศรัตนกุลแล้วก็ PP กฤตอำนวยเดชกรก็เริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงซีรีส์วายมาก่อนเลยนะครับก่อนที่จะก้าวไปสู่เส้นทางศิลปินพูดง่ายพอดังปั๊บจากนั้นก็มีการขยายนะครับตัวธุรกิจเพิ่มเติมไปด้วยตัวบิลกินเองครับก็เป็นผู้บริหารและก็ศิลปินในค่ายของ Billkin Entertainment อายุ 24 ปี PP อายุเท่ากันเลยนะครับ 24 ปีนะครับก็เป็นผู้บริหารและศิลปินในค่าย PP Krit Entertainment ของตัวเองเหมือนกันเลยนะครับทั้งคู่ก็มีผลงานในวงการบันเทิงเนี่ยหลากหลายแขนงด้วยกันนะครับทีนี้ คำถามก็คือว่าบางคนบอกว่าเวลาการเลือกพรีเซนเตอร์ในยุคปัจจุบันเขามองอะไรกันบ้างนะครับเพราะสังคมในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มองแค่ generation ละแต่สังคมก็เรียกมัน fragmented มากขึ้นกล่าวคือก็จะมีกลุ่มนะครับต่างๆที่มีความสนใจในรูปแบบแบบนี้นะครับคุณภวัฒน์เรืองเดชวรชัยนะครับเป็นประธานกรรมการแล้วก็ CEO นะครับของกลุ่ม Media นะครับ Intelligence หรือว่า MI Group นะครับ ฉายภาพให้กับพวกเรา The Standard Wealth บอกว่าอดีตเนี่ยปัจจัยหลักในการเลือกพรีเซนเตอร์ครับมุ่งเน้นไปที่ดาราศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับ mass ว่าง่ายคือปูพรมแต่ปัจจุบันครับจากการที่สังคมนี้ fragmented คือมีการแตกออกมาเป็นกลุ่มหลายๆกลุ่มด้วยกันนะครับมี culture แต่ละคนแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันการเลือกพรีเซนเตอร์ของแต่ละแบรนด์ก็จะเชื่อมโยงกันกับ culture วัฒนธรรมของกลุ่มนั้นแล้วก็ตัวกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ที่มีความหลากหลายมากขึ้นทีนี้รองรับกับพฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนแปลงไปสังเกตดูจะพบว่าลูกค้าเองก็มีความชัดเจนแล้วก็แตกกระจาย fragmented นี่แหละครับใน community ต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยทำให้ดาราซึ่งแต่ก่อนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะการปูพรมนะครับก็เลยถูก disrupt ไปวิธีการเลือกพรีเซนเตอร์ก็เลยแตกต่างกันไปด้วยทีนี้ทางด้านของทั้งสองคนเลยก็คือบิลกินกับ PP นะครับก็มีexposure ในหลากหลายแขนงด้วยกันมีฐานแฟนคลับที่หลากหลายเหมือนกันนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับของภาพลักษณ์ที่ทั้งคู่มีอะไรบ้าง ภาพลักษณ์ดีครับรสนิยมดีการศึกษาดีภาษาดีบ้านมีฐานะบอกทั้งหมดนี้ก็จะสร้างมูลค่าให้กับแบรนด์ที่เป็นคนจ้างพรีเซนเตอร์ด้วยสิ่งเหล่านี้เป็นมูลค่าของ marketer นะครับที่สามารถที่จะสื่อสารใจความของแบรนด์ต่างๆเนี่ยไปถึงกลุ่มเป้าหมายได้หลายๆกลุ่มเช่นเดียวกันนะครับ